ที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด และพิธีถวายกองบุญนะคะ สนับสนุนโครงการอุปสมบทหมู่ บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าเริ่มขึ้นในเวลา สิบนาฬิกา สาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรวันสิดาซากตะ กัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะ เด็กชายโซมะทาซึโนะ และกัลยาณมิตรวีรยุทธ์มูลอามาตย์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายรัตนบุปผา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นบูชาข้าวพระ และพิธีถวายโถบูชาข้าวพระ โดยกัลยาณมิตรกมลทิพย์ธามาคาคามิสวา เป็นผู้อัญเชิญถวาย ตามด้วยคณะเจ้าภาพได้ถวายพานดอกไม้ เนื่องในสหวาระเดือนเกิด ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรเพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ และเมื่อถึงเวลาสว่างค่ะ สาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ซึ่งเป็นบุญพิเศษในช่วงเข้าพรรษา โดยกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ กัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะ เป็นประธานเอกในการจุดเทียนใจ ตามด้วยพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด โดยกัลยาณมิตรวีรยุทธ์มูลอำมาตย์ กัลยาณมิตรสุดใจเทสุกะ กัลยาณมิตรวันสิดาสกตะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายบาตรและผ้าไตรบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกต และกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญสนับสนุนโครงการอุปสมบทหมู่ บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยกัลยาณมิตรสุดสวาททาคาสึกะ และกัลยาณมิตรวันสิดาซากตะค่ะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้นะคะ คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่าทุงทอง จตุปัจจัย และก็ไทยธรรมแด่ท่านแด่คณะสงฆ์ค่ะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เล่าปกิณกะธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเอาไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญในวันนี้อีกด้วย